ไก่
อ่ะ
กอไก่
กอไก่ขอไข่
โชซี
ขอขวด
คอควาย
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 คอคน
ของคน
คอระฆัง
ของรัก
งองู
งู
จอจาน
จอจาน
ชอชิง
โชชิ
ชอช้าง โซโซ่ชอกระชือ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมุนโท ทออะไรคะ
ครอบครัว
นอนเนนเหรอ ใช่ไหมนอนเนนใช่ไหมคะ
อะไรของอย่าง
ดออะไรคะ
จางจาง
ดอเด็กค่ะตออะไรคะ
โย
ตอเต่า ถุงถุงละอะไรมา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 ทอทหารอยู่ไหนทอทหารอยู่ไหน ทอทหารทอทหารอยู่ไหนลูกทอทหารอ่าทอธง ไปอีกนอหนู อะไรคะ อะไรคะ
ลงมาให้
บอใบไม้
ปลา
ค่ะ
โคขึ้น
เก่งมาก
ฟ้า
ค่ะฟอฟ้าแล้วอะไรคะ
โคฟ้า
ฟอฟาน
สวั
ฟอฟันอยู่ไหน
ยักษ์ยักษ์
อ่าลิง เอาลิง ตัวแหวนค่ะ
และ สระ
ค่ะ ตัวอะไรคะ
สระ
สรสี
สี
ค่ะ
สีเฉย
ค่ะ ไปค่ะ
สีฟ้า ขอไป ขอดูขอดู
ตาโตเก่งมาก เก่ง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 ปรบมือให้ตัวเอง